ยังไม่เต้นเลย ดมยา เดี๋ยวเพลงเพลงเร็วเต้นด้วยนะอ่าอย่าเต้นนะเพลงเร็ว เออเป็นกำลังใจให้น้อง เพลงเร็วก็สี่เพลงห้าเพลงสุดท้ายอ่ะ แต่ไม่อยากฟังไม่อยากได้ยินเพลงนั้นอ่ะ ฟังก่อนเลย เอาเพลงเอาเพลงช้ามา
น้ำตาร่วงริน ไหล แดดแดง แดน
วันนี้มาเลยไปกัน
สวยนะคะโห ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ มาดูครั้งแรกเลยโห
อ่า
มาดูครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
น่ารัก
น่ารักนะคะน่ารักแล้วมีอะไรอีกคะ สวยแล้วมีอะไรอีกคะ บางทีอะ เราก็ บางทีหนูอยากให้พ่อแม่บอกอะไรที่หนูไม่รู้อะค่ะหนูก็
อ่ะ
ก็เลยพยายามเค้นถามอย่างเช่นแบบน่ารักอย่างเงี้ยหนูรู้อยู่แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีครั้งที่สองพรุ่งนี้ก็ถัดไปอีกหน่อยนึง
พี่ปิงเราลองสลับฝั่งกันบ้าง
ได้พี่มา
พี่พี่พี่หล่อฝั่งนู้น พี่หล่อฝั่งนี้โอเค
จริงปะเนี่ย
ไม่รู้พูดไปมั่ว
โอ้
แต่ก็ วันนี้ต้องขอบพระคุณจริงๆนะคะปลาบปลื้มใจมากๆเลย
ครับ
ที่มีแฟนเพลงนะคะชาวจังหวัดสมุทร
อ่า สมุทรสาคร
สาครนะคะสมุทรสาครมาเป็นกำลังใจให้หนูเยอะแยะมากๆเลย
ครับ อ่า
ขออย่างเดียวว่า
ครับ
อย่าเพิ่งรีบกลับนะเพราะว่ามีเพลงเพราะๆนะคะแล้วก็เพลงสนุกๆมามอบให้ทุกท่านเลย
ใช่
อีกหลายบทเพลงกันเลยทีเดียวจะได้สนุกกันนะคะ
ช่วงนี้เราก็วนๆอยู่ตามแถวเนี้ยสองสามวันแล้ว
ท้ายๆใช่
วนเพราะ
ใช่พี่ปิง เราก็วนเวียนอยู่ละแวกนี้
อ่า ที่อาทิตย์เนี้ยสี่งานแล้วมั้งวนๆอยู่ตามแถวเนี้ย
หนู โอ๊ยอะไรเนี่ยอ๋อ
ป้าแจงเอง
โทษโทษ โทษโทษ ค่ะหนูก็
เดี๋ยวก็ไปดูตามหลัง
ขออนุญาตขอบคุณก่อนนะคะขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะ
ขอบคุณก่อนลูก จ้ะ
ทุกพวงเลยจากทุกๆกลุ่มเลยมงกุฎทุกอันเลย
ครับ
อ่าแล้วก็บ้าน safe zone บ้าน
เซฟโซ น
safe zone หลังบ้านของหนูเองไหน่อันไหนบ้าน
นี
safe zone ปรบมือหน่อยจ้า
นี่นี่นี่
อันนี้คือบ้าน safe zone แล้วก็อีกหนึ่งบ้านไม่ทราบว่ามาหรือเปล่าบ้าน เอฟ ซี พลังเงียบนะคะไหน่
นี
อ๋อ
นี่นั่ง
มา ขอบพระคุณมากเลยดูแลกันมาตลอดนะคะขอบคุณมากๆเลย
ครับ มีมีไหม
ค่ะแล้วก็มีด้อมอีก
มีด้อม
ของเฮียหมูแอดนาว
นี่
ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะ
นี่นี่นั่งอยู่นี่
น่ารักมากเลยแฟนเพลงจ๋า
ฮัลโหล
เสียงปรบมือกำลังใจให้ช่องต้นข้าว Official หน่อยได้ไหมจ๊ะ
นี่เท่าไหร่แล้วเอ่ยตอนนี้
ขอบพระคุณมากๆแอดณเดชน์และทีมงานอะไรนะพี่ปิง ตอนนี้คนดูทั้งหมด
เท่าไหร่แล้ว
หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะคะ
หนึ่งหมื่นแปดพันปรบมือสิครับผม
สวัสดีหนึ่งหมื่นแปดพันคนนะจ๊ะ
นี
อยู่กล้อ่งไหนบ้างอ่ะมีหลายกล้องนะคะมีกล้องนี้สวัสดีจ้า
นี่ ครับผม
ไม่เห็นเขียวนะคะสวัสดีจ้า หนึ่งหมื่นแปดพัน คนทางบ้านในช่อง Official นะคะแล้วก็ทุกๆช่องเลย ส่งหัวใจสามดวงเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะ พี่ปิงจ๋าก่อนจะร้องเพลงต่อไป
ทำไมลูก
พูดอะไรยืดยาวไปนะคะ
อ่า
มันก็เท่านั้นแหละค่ะ
เท่านั้นละลูก
อ่าแต่ว่าหนูขออะไรฝากสักประโยคหนึ่งนะคะ
ว่าไปลูก
กล้องอยู่ไหนคะเนี่ย
นี่นี่กล้องนี่
ค่ะหนูขออนุญาตฝากนะคะพ่อแม่ ฝาก คนหนึ่งร้อยคนนะคะ
ครับ
จะมองเรา ร้อยแบบนะคะ เอ่อไปคั้นจะให้เรา
นี่ใช่
ไปเป็นทุกแบบ ตามที่เขามองนะคะก็คงไม่ไหว
ใช่ลูกใช่ใช่
แต่ถ้าเขาว่าอะไรมา เราคงต้องฟังไว้นะคะ ถ้าไม่ดีก็แก้ไข
นี่ ถูกต้องลูก
แล้วเราก็ทำดีนะคะในแบบฉบับของเรา แค่นั้นก็คงจะพอ
เส้นทางของเราเองดีที่สุดนะครับผม
ค่ะขอบพระคุณแฟนเพลงนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ
ทำไมจ๊ะ
สำคัญมาก
จ้าลูก
อย่าปล่อยมือต้นข้าวไปไหนนะจ๊ะ
นะครับรับฟังครับผม
เพลงนี้เคยร้อง เคยร้องเพลงนี้ตอนเรียน ร้องเพลงไหมร้องร้องตามตามน้อง เคยร้องอยู่แต่จำไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
ขอบคุณ ชุดน่ารัก ไปเรื่อยขอบคุณค่ะ หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหน ตั้งนาน ชีวิตต้องเจอ พายุฝนพัดผ่าน ใจบางบางมันต้านทานไม่ไหว เธอนำทางอันตาทางมืดมิด เป็นดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่ จาก ฉันมั่นใจ ต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางถ้าห่างกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรานั้นไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งเชื่อไหม ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนี่ยวใจเคียงเธอ อย่าพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงแม้เราสำคัญ ทางฝันนั้นยาวไกล ขอแค่เธอ ข้างกายตลอดทาง ขอบคุณค่ะ รักเหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ต้นข้าวสุปรียา ขอยืนยันว่าจะรักและให้เกียรติแฟนเพลงตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากแฟนเพลงที่รักทุกท่าน ไว้จับมือ เดินร่วมทางไปด้วยกันนานๆนะจ๊ะ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางถ้าห่างกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรานั้นไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา
เอาไปเรียกพี่
สักครั้งเชื่อไหม
มาแจ้ง
ไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนี่ยวใจ
ขึ้นไป ขึ้นไปพี่
เคียงเธอ
ขึ้นไป เดี๋ยวมาหาลุง
อย่าพบเจอปัญหาไม่เป็นไร
ไปเนี่ยตามไป
ทางฝันนั้นยาว
พอพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้ามาเดี๋ยวพี่เข้ามา
ลุกขึ้นเดี๋ยว ลุกขึ้นลุกขึ้นเรียกพี่ต้นข้าวเรียก เรียกเรียกเรียกลุกขึ้นเรียกลุกขึ้น เจอนะ
จะให้เกียรติเด็ก ใช่ไหม
ระวังตกนะจ๊ะเด็กน้อย
เห็นเด็กมา
อ่า บทเพลง
น่ารักมากๆเลย
รอด้วยนะจ๊ะ
สาวบางกรวยไง จากสาวบางกรวยป่ะ
แล้วแอนอรดีอ่ะ
ไป ไม่กลับ
มาเลยบางกรวย โอ้รางวัลเรียกข้างหลังเนี่ยรออยู่เนี่ย ขอแม่มาขายลืมเลยขายแค่ขาย หลายรอบ
ไป เป็นหนุ่มปทุมธานี ขายที่ดิน
รวย ขอ รวยพี่
มีแฟนสวย
เป็นทางบางกรวยคอยสวย
ย้ายไปดวงใจที่หล่น โอ้สาวเมืองนนท์ ต้องทนหมดมอง
ไม่ว่า
บางกรวย เป็นหนุ่ม ประจ
จ๋า บอกหน่อย
เอฟ ซี เอฟ ซี น้องต้นข้าว เอฟ ซี ติดตามอยู่คนเนี้ยคนนี้ติดตามน้องต้นข้าวอยู่ เฮ้ยนี่ไงต้นข้าวสุริยา ไม่แพงนะ ไม่แพงไม่แพงนะ
ไม่ได้
ไม่แต่บางคนถ้าถ่ายรูปเราไปเลย
ไม่เคยชอบเลย
อ้าวลงเลยเหรอ สนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียวตั๊กแตน
ครบจริง
ตั๊กแตนผูกโบ
ๆอ่าครับผมผมแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นบทเพลงที่ให้โอกาสขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับทุกๆท่านนะครับผมที่อยู่ด้านนอกก็เช่นเดียวกันที่ว่ายน้ำมาก็ขอบคุณด้วยนะครับผม ใช่ไหมแม่ว่ายน้ำมาป่ะ
หิวน้ำหิวน้ำกับเพื่อนเลยพี่บิน
ฮะ ถูกหวย
ใครถูกหวย
ถูกเท่าไหร่อ่ะ
ห้าแสน
ห้าสิบบาทบาท ถูกถูกกี่ตัว สองตัวห้าสิบห้าสิบ
ดีห้าสิบ
หกห้าสามสิบสามพัน <laughs> ขอบคุณนะครับ นี่
พี่ปิงพูดเรื่องอะไรกันนะคะ
วันนั้นเขาบอกว่า ถ้าออกมาเต้นแล้วถูกหวยเขาจะให้รางวัล
ไม่ แล้วอะไรคือสามสิบหกห้าสามสิบสามพัน
เอ่อ ทางนี้ยาวแล้ว
เออจริงๆคือย่าไม่เล่นหวยพี่บินหนูเลยไม่เคยรู้อะไรพวกนี้เลย
อ๋อ
งง
ใช่เหรอ
เพราะว่าแม่จ๋าหนู
ครับ
หนูฝากว่า ถ้าเล่นแล้วไม่ถูกก็อย่าไปเล่นเยอะนะ
อ่า
เอามาฝากต้นข้าวนะคะไม่ก็วันหน้าเอาใหม่นะแม่นะ
อ่า
อย่าไปเล่นเยอะ